ในสังคมทุกวันนี้เรามักเห็นผู้คนจำนวนมากเดินตามกระแสที่โลกกำหนดไว้ กระแสความนิยม ความสำเร็จทางวัตถุ หรือเสียงสรรเสริญจากคนรอบข้าง เหมือนสายน้ำให้เราไหลตามไปโดยไม่รู้ตัว แต่การไหลไปตามกระแสนั้น บางครั้งก็ทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริง ลืมสิ่งที่ใจเราต้องการ และลืมถามตัวเองว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ผู้ที่มีความกล้าหาญอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่เอาชนะโลกภายนอก แต่คือคนที่หันกลับมาเผชิญหน้ากับโลกภายในของตัวเอง กล้าที่จะมองเห็นข้อบกพร่องของตนเอง กล้าที่จะยอมรับความจริง และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขตนเอง การสำรวจใจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราต้องยอมรับทั้งความอ่อนแอ ความโลภ ความโกรธ และความหลงที่ซ่อนอยู่ แต่เมื่อกล้าที่จะมอง เราก็จะค่อยๆพบเส้นทางแห่งความสงบ และความอิสระที่แท้จริง ดังนั้นแทนที่จะวิ่งตามกระแสโลก ลองหยุดฟังเสียงหัวใจ กลับมามองให้ลึกว่าเราต้องการอะไรจริงๆ และเมื่อใจเรามั่นคงแล้ว โลกภายนอกก็ไม่อาจพัดพาให้เราหลงได้อีก ธรรมะ สวัสดียามเย็น